สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดี พวกเรามาทริปน้ำตกทีลอซูกันนะครับ เมื่อวานมัวแต่ขับรถกันเพลินเลยไม่ได้บันทึกอะไรเลย เอ่อ อันนี้เดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าของวันนี้เลย อันนี้คือที่พักของเรานะครับ คือค่าทริปของเราเนี่ย จะมี ล่องแพนะฮะ แล้วค่ารถค่าอาหารทุกมื้อ สามวันสองคืนนะครับ รวมค่าที่พักด้วย ที่พักของผมก็ประมาณนี้มาด้วยกันหกคนนะครับ หกคนก็ได้มาห้าห้อง ก็จะเป็นห้องใหญ่หน่อย ค่าทริป สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อคนนะครับ ก็จะได้ล่องแพ แล้วก็ ดูทะเลหมอกน้ำตกทีลอซูนะครับ ตอนนี้หกโมงเช้านะ เดี๋ยวผมพาออกไปดู ในห้อง ทะเลหมอกนะฮะ หมอก อันนี้คือที่พักนะครับ จะเป็นบังกะโลรีสอร์ทแบบนี้ ก็เดี๋ยวเจ็ดโมงครึ่งเราก็รับประทานอาหารกันที่นี่ แล้ว แปดโมงครึ่งเราจะไปล่องแพกันเข้าไปยังน้ำตกทีลอซูกันนะครับ ล่องแพเราจะ มีน้ำตก ล่องไปเจอน้ำตกสายรุ้ง สวัสดีครับพี่ชาติ สวัสดีครับพี่ติ๊ก
อ้าวพี่ก็ตามหาอีก พอเห็นลายกันเดินตามหาห้องนี้ห้องไหน
นู่นผมอยู่ห้องนู้นทีแรกเขาให้ย้ายผมไม่ไม่ย้ายอ่ะมัน ได้เบียร์แล้วหัวถึงหมอนหลับ
สนละ
ไม่มีคน
เออไม่มีคนเลย เฮ้ยเมื่อกี้พี่จะไปถ่ายเอาเข็มมาเนี่ย เอ้าพี่เกียรติอะไรกุญแจ
บรรยากาศเช้าของสวนะครับมาจิบกาแฟ ก็ทริปวันนี้ของเราคือล่องแพ แล้วก็ ทั้งวันนะนะ ใช้เวลาทั้งวัน ล่องแพไปแล้วขึ้นรถเข้าไปน้ำตกทีลอซูกัน แล้วก็ออกมาก็น่าจะเย็นพอดีนะครับแล้วก็ไปโบสถ์ไม้สัก นี่นะครับอันนี้ก็มา กับกลุ่มคีคอ มอเดียวกันนะครับ นี่ ก็มากันห้าลำนะครับ โอเคเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราประทานข้าวแล้วก็ ไปกันครับ ให้ให้ดูบรรยากาศ ที่มีแสงอีกรอบหนึ่งนะครับ หมอกล้วนๆสิบสามองศานะครับที่นี้
หลงซื้อแต่ปีที่แล้วที่ไปไม่ ซื้อหลายครั้งไอ้หอมกันหมดแล้วไม่ทันไม่มีช้าอ่ะไอ้ตรงฐานของ
ครับ
ซื้อกลับบ้านหมด
ดี หลังที่พักของ กัญญาพักรีสอร์ทนะครับ ที่จริงผมต้องมานอนบ้านหลังนี้นะ <laughs> แต่ พอดีผมไปเข้าห้องผิด ตรงนี้เป็นรีไอแม่น้ำนะครับด้านหลังเป็นแม่น้ำ อันนี้ลอยน้ำท่วมขึ้นนะครับอันนี้เขาปิด คือไม่ได้ทำอะไรละ เพราะแต่ก่อนเขาสร้างอยู่ข้างล่าง แล้วที่นี่น้ำป่ามาท่วมขึ้นมาข้างบนเลยนะฮะ ครึ่งหลังเลยนะฮะ เราก็จะล่องแพ เราจะไปขึ้นแพอีกที่หนึ่งนะครับไม่ใช่จุดนี้นะ อันนี้เป็นลำห้วยเฉยๆนะครับ เราจะเป็นล่องแพอะไรนะ แม่น้ำอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวตอนนี้ขึ้นไปกินข้าวก่อนแล้วกัน ปกติถ้ามาพักที่นี่นะครับถ้าไม่ซื้อแพ็กเกจ สามวันสองคืนก็ที่พักราคาเริ่มต้นนี่ห้าร้อยบาทนะฮะ แต่ถ้ามาก็ซื้อแพ็กเกจคุ้ม บางคนถ้าอยากประหยัดมันก็ไม่ต่างกันนะค่าเรือก็ อยู่ที่ คนละแปดร้อยหรือเก้าร้อยนี่แหละ หรืออาจจะขึ้นไปพันสองแล้วก็ไม่รู้ค่าล่องแพนะ แล้วก็ไม่รวมค่ารถนะครับ ค่ารถก็ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ก็เลยซื้อแพ็กเกจนี้มาเลย สองพันห้าร้อย ก็ถือว่าเป็นราคาถูกบางที่ก็ สองพันเจ็ดร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย หมอกยังมีเยอะอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวลงแพ
รู้เหรอ
โอ้ล่ะ
ข้าวต้ม
โอ้โอเค
นี่ข้าวต้ม
คืนอาหารจัดชุดหนักตอนเช้าเป็นข้าวต้มนะครับ
พี่อยากเข้ามา หามาอีกพี่ ช่องสุดท้ายลงว่ายังไงนะฮะ
หมายเลขบัตรประชาชนครับ
อ๋อหมายเลข
หมายเขาด้วย
โอเคขออนุญาตกินก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปล่องแพกันนะครับ
เอาลงขึ้นไปเลยครับ
ก็เตรียมตัวออกเดินทาง
ได้ พออยู่ละไปละ
กำลังเดินทางไปล่องแพกันนะครับ หมอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ <coughs> ล่องแพกลางสายหมอก ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ปล่อยแพนะฮะ ล่องแพ น้ำน้อยนะฮะไม่เป็นอันตราย แต่เศษไม้จะเยอะหน่อย ตอนนี้ปวดเยี่ยวครับ <laughs> นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่เยอะ อ๋อไปแล้วครับลำหนึ่ง เรากำลังจะลงเรือกันนะฮะ
ที่ของเปิดเกียร์
โอ้ไปแล้วไปเยี่ยวฟังสะพานเรียบร้อยบนเรือ
นั่งตรงนี้เหรอ เอาติ๊กมานั่งเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
ไม่ไม่หมดเลยเหรอ
ก้าวมา หลังมา
นั่งนั่งยังไงทีนี้เอาลง
บอกแล้วสองคนครับผม
อ๋อบอกสองเหรอ
บอละสองคน
แต่พยายามอย่าให้โดนชุดนะครับ
นี่นั่ง
ถ้าโดนชุดนี่
โอ้
ไปเลยใช่ไหม
เป็นเรือดำน้ำเลย อย่าให้โดนจุ๊บอย่าให้โดนจุ๊บอย่าให้โดนจุ๊บ
เป็นเรื่องเลยใช่ไหม แดงโดนจุ๊บ
อ๋อจุ๊บ
อย่าไปกดจุ๊บ
โอเค
โอเอา
ไม่โดนโดนจุ๊บ
โอเค
Ah, Mister Kong.
โอ้
ว่าที่ว่าอลันกับโขงไปลำเดียวเลย
ถ่ายรูปตรงไหนครับ ถ่าย
Welcome.
มั้ง
รูปไหมครับ
ได้ได้
พายพาย
อยู่หน้าสุดเลยเหรอเนี่ย ไปพายเรือคายักที่แรกก็ไม่คิดนะ
อ่าต้นน้ำแม่กลองนะครับ
ต้นน้ำแม่กลองเหรอ
เรือคายัก Mekong.
แม่กลองริเวอร์แม่กลอง
Ah, Mekong.
yes
Ah, this uh, Mekong Noi, huh?
yes แม่กลองน้อย
This Noi Mekong, eh?
แม่ของเมืองการนั่นแหละ
เออ
การเหรอพี่เหรอ อ๋อถึงว่าตอนนี้มี โรงเรียนแม่กลองอ๋อนึกออกแล้ว
Oh là là.
อุ้มผางเมื่อกี้เราผ่านมาโรงเรียนแม่กลอง
แต่ไม่สวย
อ่าใช่
ผมจะของยกสูงสูง
เขาไม่ได้ถ่ายนั้น
บ๊ายบาย
เขาไม่ไหว
สบายสบาย
เขาบอกว่ามีเอ่อมีเงินมีทองให้รีบซื้อได้ว่าต่างกับไอ้ของลำงู
สบาย
คลองลำงูให้ตัดตัดถนนมาถึงนี่
Wow.
อนาคตเหรอ
อ่าแล้วก็เราตัดอยู่แล้วแหละ แล้วก็ตัด
บ้าน
ทำซื้อที่
บ้านสวยอะ
อืม
สวยมาก
ว้าวลูกบ้านสวยมาก
โอ้ตะคริวกินขาเลย
เออ ว้าว
ตั้งเวลายังตั้งเวลายัง
ไปน้ำตกทีลอซูนะครับ
นี้เรากำลังล่อง
เก้าโมง
เข้าไปใน
เก้าโมง
น้ำตกทีลอซูนะครับ
Check your time
ใช่
ตรงนี้จะมี
Check your time.
Yes.
น้ำตกสายรุ้ง แล้วก็ผาเลือด แล้วก็บ่อน้ำพุร้อนกลางป่านะฮะ
Start uh, nine o'clock A M.
A M. Yes. nine A M. Finish. Uh,
Eleven.
yes. สิบเอ็ด
ครับ
โอ้ยหนาว
อันนี้ต้องยกขา
ต้องยกยกขาขึ้น
No, uh,
เก้าโมงเป๊ะ
Mister Shat.
อ๋อ
No, สิบเอ็ด
เออ
Thailand. This eleven is uh, six. Six plus one, two, three, four, five.
Yeah.
What is in Thailand?
อ่าอ่าห้าโมงเช้า
Five. ห้า
ที่เห็นต้นไม้นี่ก็คือ
ห้าโมงเช้า
ห้าโมงเช้า Yes.
ก็คือน้ำ
ห้าโมงเช้าห้าโมงเย็น
Yes. ห้าโมงเช้า
เอ้ย
เออ ว้าว
น้ำเริ่มไหลแรงแล้วนะครับ
Jungle, jungle. บ้าน in the jungle ฮะ
เออ
Wow.
โอ้
ครับ
ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆ
มีหมอกมีหมอก
สวยมากนะ
โอ้ยใจร้ายเลย
ถ้าถ้ามาอุ้มผางล่องแพนี่ก็ผมว่าถือว่าคุ้มนะ
คุ้มคุ้ม
เพราะว่ามันได้เห็นหลายมุมมองของอุ้มผาง
ครับครับ หลากหลายเลย
ป่ามันยังธรรมชาติอยู่
ใช่ครับ
อืมยังธรรมชาติอยู่ ยังเหลือให้ชมหน่อย
เนี่ยเราล่องแล้วเห็นทะเลหมอกด้วยเนี่ยไอไอหมอกนะโอ้โหนู่นนะนู่นนะ
อืม
ล่องเรือไม่ไรอย่าไปล่องแก่งกันล่องแก่งไม่ไหวรุ่นนี้ล่องแก่งไม่ไหว
มีแต่นั่งทำใจเลยใช่ไหม
แข่งแข่งขอบายก่อน
เนี่ยก่อนผมจะมาเนี่ยผมก็ไปนะแม่จริมอ่ะผมไปด้วย
โอ้โหดูถ้ำครับดูถ้ำ
ทำแก่มน้ำว่า
ผาข้างหน้าเรานี่ก็มีชื่อว่าถ้ำผาโหว่นะครับ
โอ้
คำเผาโวมีนกไหมข้างคาวไหม
ถ้ำผาโว
ถ้ำขาวนี่น่าจะมีครับผม
เลย
ช่องผาโหว่ครับตรงนี้เรียกช่องผาโหว่
ไอหมอกนะครับข้างบนนะที่มองไม่เห็นอะไรนะ
ช่องผาโหว่ข้างบนก็จะเป็นหมอกปกคลุมนะ ช่องผาโหว่ โอ้โหนี่ที่น้ำน้องน้องที่น้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้โหเละเลย
ก็ตอนน้ำท่วมนี่ครับ
เสียดายมากเลยต้นใหญ่ๆขึ้นเลย
อืม ช่องเผาโว
ช่องผาโหว่ ผมให้รันพูดด้วยช่องผาโหว่ โหว่โว่
Yeah.
รัน รัน you say ช่องผาโหว่
Speak speak ไทย
รัน ช่องผาโหว่
Oh,
name name ช่องผาโหว่
wow, beautiful. Wow. อารันชอบมากมาก
ช่องผาโหว่นะฮะช่องผาโหว่
Amazing เลย
อ่า ตรงนี้น้ำเริ่มเชี่ยวนะครับ
Amazing
อ่า ตรงนี้เรามาถึงใต้ถ้ำนะ
โหจริง
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
มุดเจมมุดเจมมุดระวังศีรษะ
อ้าว
ดูศีรษะด้วยดู
อ้าว
โอ้นี่เฉียวเลยนะครับ
ศีรษะด้วยดูศีรษะด้วยดู
อ้าว
นี่เฉียวเลย
ศีรษะด้วย
โอ้หัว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 โอ้โห
เฉียวเฉียวเลยเฉียวเลยครับเฉียวเลย
โอ้โห
เลยหางก็ถึงคืบครับเมื่อกี้ โอ้เทคนิคโคตรปล่อยเลย
เออ ดูศีรษะไม่ได้มาถ่ายรูป
โป๊ก
เออ
<laughs> หัวแตก เออแต่
เยอะนะ
โอ้นี่มันท่วมถึงบนนู้นเลยนะสงสัยไผ่เคยกระจายเลย
โอ้ยน้ำแรงอะมันตี
น้ำแรงเลยเออใช่
ขอลากขันโคน
ถ้าหลังนี้ก็ก็โดนนะครับตอนน้ำท่วม
เหรอ
เห็นเห็นไปครึ่งบ้านเลยเนี่ยนะไอรีสอร์ทตัว
ไม่เป็นไรใช่ไหม
โดนอยู่หลายหลังอยู่ครับ
เออ
อ๋อ
ไม่มีคนตายใช่ไหม
ไม่มีครับผมมีที่สูง
โอ้แจ๋วแจ๋ว
โอ้ที่นี่เป็นแก่งถือว่าน้ำน้ำระดับขนาดนี้พอดีนะครับสำหรับมาล่องแก่งนะ แต่ถ้าถ้ามันสูงเกินไปก็อันตราย
เที่ยว
เพราะดูจาก
น้ำเที่ยว
อันนี้เชี่ยวแล้วครับน้ำเชี่ยวนะฮะ
อืม
เราต้องไปสวยกว่าทุกที่ที่เราเคยไปแล้ว
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
ใช่ไปล่อง ใช่ไปแก่งไปล่องที่ยังไม่เห็น สองข้างฝั่ง
มันจะสนุกสนานมั่งก็ต้องมีเสียงนี่แหละเฮีย
โอ้โห
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เฮียเฮีย นั่งเงียบเหงานั่งแบบกลัวกันหมดเลย
ใช่ใช่
เอาไม่ได้ละ
มึงกลัวกูกลัวบ้าง
ไม่ต้องกลัวแล้วปลอดภัยดีครับผม
เออ
ปลอดภัยเข้าใจอยู่
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
เข้าใจอยู่ไม่ปลอดภัยไม่มานั่ง
อืม ครับ แก้แก้เมาเรือ
เห็นท่าเห็นแล้ว
ทำขากันเลย
เมื่อกี้
เมาเรือเขาเดินทางเขาเรียกขี่
สว่านพี่กำลังจะไป ขอน้ำตาเขาอยู่พอดีนะ
สุดยอดครับผม
เอารถยนต์อ่าใช่
น้ำตาใน
น้ำไปขนาดนี้สุดยอดเลยครับ
ต้องกินกาแฟ ขอใส่ถุงมาหน่อย
ข้างนอกครับผม
อืมเชื่อมั้ย
อะไร
ลูกอม
เอาไม่เอา
สว่านครับ
น้ำแรงนะมันกวาดต้นไม้มาหมดเลยเนาะ อันนี้ร่องรอยของน้ำป่าไหลท่วมไปเมื่อ
นี่ครับตอนท่วมก็จะสูงประมาณนี้ครับผมที่เส้นไม้ตีอยู่ข้างบน
เมื่อช่วงน้ำ
โอ้โห
โอ้โหนี่น้ำสูงขนาดนั้นเลยนะครับถึงยอดนู่นเลยนะ
อ๋อน้ำน้ำเหรอ สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรงไหนพี่อะไร
นี่ไงเนี่ย
นู่นนะพี่ติ๊ก
โอ้
ในหมู่บ้านตรงไม้กองก็โดนนะครับ
อืม
ในหมู่บ้านเลยครับ
อืม
จ้ะ
มีมีปีนี้ท่วมหนักใช่ไหม
ผ้าขาวม้า
ใช่ครับผมห้าสิบปีครับผม
ห้าสิบปีในรอบห้าสิบปีนะครับทีโรซูอุ้ม้ผางน้ำท่วมหนักเลย
ได้สิบปี โอ
แต่ตอนนี้น้ำน้ำแห้งเขื่อนแล้ว
โลกก็เปลี่ยนไปเยอะ อืม
ปล่อยน้ำทิ้งหมด
เสียเสียหายหลายหลังคาอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
บ้านอะไรเนี่ย มีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็นบ้านของ
อันนี้คือร่องรอยความเสียหายนะครับ
ช่วยอะไรเนี่ยเพิ่งสร้างครับผม
แล้วเขาเขาช่วยไหมครับคือเขาช่วยไหม
น่าจะช่วยอยู่มั้งครับ
โอเค
อันนี้ครับเพิ่งสร้างเขายังไม่ได้ขึ้นไปอยู่เลยครับผม
เออ
อืม
มาเจอน้ำไปเละครับผม เลยต้องรื้อไปสร้างที่อื่นครับผม
อย่าให้ใกล้
อันนี้ติดห้วยเลยครับผม
เออไปขวางทางน้ำมันก็ยังว่าอีก ผมยังด่าด่าไอ้พวกที่เข้าไปอยู่ในป่าแล้วเขาช้างมาทำลายบ้านก็ไป
เป้
ไปยิงมัน
มาบนนี้
ก็ทั้งที่บ้านของเขาเราไปอาศัยเขาอยู่
อืม
ได้
ใช่
ถูกไหม
ครับ
เนี่ยมาสองวันเนี่ยที่ข่าวลงอะยิงช้างตายอ่ะ
ต่างคนต่างทนไม่ไหว ทั้งทางทั้งคน
เออ
ประสานกันเลย
ที่ของเขาอ่ะ
เจออย่างไทย
เราไปอะไรเขาอยู่แล้วก็ได้รุ่มมันรวย
ใช่ครับ
ฮึบฮึบถ่ายเพลินเกี่ยวต้นไม้ร่วง
เนี่ยพวกเองอ่ะอยู่ในป่าเนี่ย
ลงอะไรนะ ลงไอ้
เขื่อนเขื่อนใหญ่ๆนั่นแหละ
กองเนี่ยแม่กอง
ในกองใหญ่เขื่อน
โอ้โหโคตรไกลเลยดีกว่า
เขื่อนลงเขื่อนศรีนครินทร์ใช่ไหมครับ
อ่างเก็บน้ำ ศรีนครินทร์
โอ้
Name, river name.
ขวามือนี่ก็จะเป็นน้ำตกเหมือนกันนะครับ
แม่กอง แม่กอง
Same, same, uh, Mekong Yai.
มีชื่อว่าน้ำตก ทีละโยชน์นะครับ
yes
อืม
Ah,
ได้ไหมครับ
กาญจนบุรีเนาะ
this Mekong Noi.
มันสามารถแยกไปเดี๋ยวนี้น้ำเขาตัดหมดแล้วแยกคงสุพรรณมันก็แยกไปจากนี่แหละ
Ah.
ข้างหน้าเป็นถ้ำนะครับ
แอ่งก็ได้ แล้วแต่ แล้วผันน้ำจากแม่กลองจากเขื่อนเนี่ยไปช่วย ตรงกรุงเทพด้วย
นี่คือค่ะมาสอนเลย
ไม่ต้องเอา
ตรงน้ำจะสูงโอ้ยเดี๋ยวมันจะลงแอ่ง นะน้ำ
เป็นแหล่งเข้าถ้ำนะ ผมว่าล่องล่อง ล่องแบบนี้กับล่องอันของเดิมอันนี้ดีกว่าใช่ไหม
เออ
เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวกว่า
ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
มันเริ่มมันเริ่มจะไหลลงจากเขาไง
ใช่ครับ
ตอนนี้มันสูงกว่าเขามันสูง
มันไม่มีสัญญาณหรอกไม่ต้องดู
แต่มันล่องแพได้เพราะว่ามันยังมันยังเป็นอ่าแม่น้ำกว้างใช่ไหม
เป็นเทปเก่าไม่ไม่เอา
อ่า
ไม่ว่าจะถ่าย
อย่าเถียงกัน อย่าตีกัน
เอ่อ มาที่เกิดจากน้ำท่วมเมื่อไม่กี่เดือนมาแล้ว
ถ้ำนี้ก็จะมีชื่อว่าถ้ำน้ำน้ำกวนนะครับ
เป็นน้ำกวด
จะมีมือน้ำกวนอยู่ข้างหน้าครับผม
น้ำกวัก
ครับผมเห็นไหมครับ
น้ำกวัก
ถ้ำถ้ำนางกวัก
ข้างหน้าครับผมเห็นไหมครับ
ข้างหน้า
นี่ครับผม
ไหนอ่ะ
ครับข้างบนนี้นะครับ
เฮ้ยอ๋อ
อ๋อ เป็นมือนี่เหรอ
อ๋อนี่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 ตอนนี้นี่
เออ
โอ้นี่
นี่นี่
อ๋อนี่ไง
ทำนี้มองมอง
เออ
อ๋อถ้ำนางกวัก
เหมือนกวักนาคปกอะนะ
พับแพเก่งมากเลย
อ้าวระวังหัวนะฮะ ระวังหัว
ระวังหัวฮะ หัวต้องระวังฮะระวังหัวให้ดี
สาวสาว
แต่ตอนผมไปล่องแพเปียกที่ไซโยก
Oh, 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 oh.
อันนี้ก็จะมีชื่อว่าผาแหงนนะครับผม
ไปแงนนอได้แงนหน้านะ
ๆแหงนจริงๆ ผาแหงนฮะผาแหงน
เออตั้งชื่อให้มันเข้ากันนี่เป็นแถวเลย
แหงนจริงๆเลย
ไม่แข็ง
หางแหง
มีสภาพอีกแล้วฮะมีสภาพนี้อีกแล้ว อืม ในรอบห้าสิบปีฮะที่ท่วม
ผาแหงนผาแหงน
ได้แงนจริงๆแงนคอ
แหงนคอ
โอ้ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับเนี่ย
ไม่ได้หาดูง่าย
ต้องล่องแพถึงจะได้เห็นแล้วนะ อ๋อ อันนี้นะน้ำตกสายลุงอ่ะ ยังเหรอ
ๆนั่งยัง
น้ำวน เดี๋ยวนี้น้ำวนสัมผัสธรรมชาตินิดหนึ่งนะครับ
เราจะเข้าไป
เออ ให้โดนน้ำมนต์นิดหน่อยครับ
อ๋อ น้องพูดใหม่ที่คำเมื่อกี้นี้
<laughs> น้ำวนน้ำวน
น้ำวน
อืม
น้ำวน
เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไป นิดนึงนะ
โอ้สวยมากครับ
น้ำวนหรือว่าน้ำมูล
เรียนหน่อยนะครับ ว่าเรา
น่าน่า
โอ้ย
กับหัวกับ
โอ้
ถ้ำน้ำมนต์ฮะเรา
ฝนตกฝนตก
ปวด
ได้น้ำมนต์จากถ้ำเนี่ยฮะ
น้ำมนต์ถ้ำ
น้ำมนต์
น้ำมนต์ให้น้ำมนต์
ถ้ำน้ำมนต์
ไม่ใช่น้ำวนนะน้ำมนต์นะ
น้ำมนต์ฮะน้ำมนต์
นี่ก็เป็นดอกบัวคว่ำนะครับ
น้ำตก
ดอกบัวคว่ำ
น้ำตก
บัวคว่ำอันนี้กับบัวคว่ำโอ
คนเนี่ยครับยืนให้
อืม
น้ำน้ำตก
เราได้น้ำมนต์จาก
อืม
Voilà.
ธรรมชาติเห็นไหม
Beautiful นะ
มีเหล็กไหล
สวยมากมาก
เออ ตรงนี้แสงส่องสวยดี
อ้าว อืม
นี่ไงนี่ไง
อันนี้อะไรเนี่ย
ถ่ายรูปตรงนี้
ตรงนี้เหรอฮะที่ลุง
ราชา
นี่ไงลุงข้างหลัง
ที่ราชาใหญ่
น้ำตกสายลุงเหรอฮะ